สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เช้านี้ครับ ผลงานเช้านี้ครับ นี่ วันนี้อยู่ลพบุรีนะครับ ได้มา2ชิ้น2องค์นะครับผม ในชุดเบญจภาคีนะครับ ได้ผงสุพรรณนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ไม่ได้เดินทางไกลนะครับ ฟอร์มสวยทั้งคู่ครับ FC ลองชมนะครับ นี่ เผื่อใครชื่นชอบนะครับ เก่าๆย่นๆนะครับผงสุพรรณ พิมพ์ไหนไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ มีความรู้มากมายนะครับแต่ซื้อด้วย ความเก่าด้วยธรรมชาตินะครับเห็นไหมฮะ เก่าแห้งนะครับนี่ฮะ ผงสุพรรณครับ ก็ได้พระบ้านๆมานะครับ FC ลองชมดูนะครับ นี่ เปิดเลยครับ FC ดูนะครับ แท้เกไม่รู้นะครับดูเอานะครับ ดูหน้าอกนะครับนี่ เก่าปึ๊กเลยครับ FC แห้งๆนะครับ นี่ฮะ เอาเก่าไว้ก่อนเนาะ เนี่ยมาแบบนี้เลยครับ ด้านข้างครับผม ใครดูเป็นจัดไปนะครับ ผงสุพรรณนะครับนี่ เก่าจนย่นจนงอเลยฮะเห็นไหมครับ เนื้อออกเขียวหน่อยๆนะครับ เนื้อคล้ายพระรอดเนาะนะครับ เนี่ย รอยกดนะครับ รอยนิ้วมือใหญ่ๆครับ ใครดูเป็นจัดไปนะครับผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณหนึ่งในชุดเบญจภาคีครับผม เก่าๆเหี่ยวๆย่นๆครับ รอยตัดยังเห็นนะครับ พระสวยดีครับ นี่ครับ FC ไม่แน่ใจว่าหน้าไหนนะครับดูเอานะครับ นี่ สวยเลยนะครับตรงนี้นะครับ เปิด 8,500 ครับ FC นะครับ ใครดูเป็นใครดูชอบใครดูใช่ใครดูแท้ จัดไปครับผม 8,500 ครับ นะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับผม ผงสุพรรณครับพระผงสุพรรณ หนึ่งในชุดเบญจภาคีครับ 8,500 ครับ FC แคปหน้าจอแล้วทักมานะครับโอเคนะครับ เอากันก็ชอบนะครับผมไม่ได้ประกัน มา องค์ที่2นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง องค์นี้ได้ฟอร์มสวยนะครับนี่ ฟอร์มสวยมากครับ นี่ ภาพบ้านๆเลยครับ FC นี่ส่องให้ชม พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์สวยฟอร์มดี แท้เก๊ดูเอานะครับผม นี่พระเก่าเก็บ มีเส้นรองด้วยนะเส้นอาสนะ คมฮะคมชัดลึกดีครับ ชมด้านข้างครับผม ด้านข้าง นี่ครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ FC ค่อยๆดูนะครับ นี่ฮะ หลังสวยดีครับ เนื้อตุบตับนะครับ ค่อยๆดูนะครับดูให้ชอบนะครับ ผมชอบผมก็ซื้อมานะครับ FC ท่านใดชอบเหมือนผมก็แบ่งไปนะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง พระเหมือนเก่าเก็บนะครับ ประมาณนี้ครับ FC นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับฟอร์มสวยนะครับพิมพ์เป๊ะเลยนะมีเส้นรองอาสนะด้วยฮะ นะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ FC นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับองค์นี้เปิดได้ 8,500 ครับผม นะครับสนใจยังไงแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ 8,500 ครับ FC นะครับ 8,500 ครับผม โอเคนะครับ นะมี2องค์นะวันนี้นะครับ จัดไปนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมซื้อได้เท่าไหร่ยังไงทักมาคุยกันนะครับ ต่อรองได้นะครับแบ่งได้เป็นแบ่งนะครับ FC นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ FC จากลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับฝากติดตามมาด้วยครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ